ดูดวงชาวราศีธนู ชาวราศีธนูดวงแปลกคนผีให้รวย เพราะอะไร เพราะว่าเจ็บมามาก นะครับจนผีทั้งคนสงสารตัวท่านนะครับผมท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว มีดปักตรงกลางใจ เจ็บปวดรวดร้าวแทงมาสามที เจื้อ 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 สามทีแทบจะทนไม่ไหว เจ็บจดเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนใครบางคนมากรีดตรงหัวใจ ครับผม อย่างนี้ผีและคนจะทนไม่ไหวเลยไง ผีไม่มีเมตตาหรือไง คนไม่มีเมตตาหรือยังไงนะผมจะดลจิตดลใจดลพลังให้แก่ท่าน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะดลให้ใครบางคนเข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจะได้เจอคนที่ใช่ เจอคนที่แปรเปลี่ยนแปรผัน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ เงินทองเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเทพสวรรค์บนชั้นฟ้า จะดลบันดาลส่งลงมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งเป็นผู้รับนะครับจะเจริญรุ่งเรืองนะผมคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา พระราชาถือถ้วยนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมานะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการมองการไกลถึงอนาคตท่านจะได้รับข่าวดี นะผมข่าวดีข่าวอะไรล่ะ ข่าวเรื่องธุรกิจการงานการเงินแต่ต้องปราบศัตรูให้หมดไปสิ้นก่อนนะ นะครับการที่ท่านจะตกตำแหน่งพระราชาถือดาบบ่งบอกถึงความฮึกเหิม นะครับบ่งบอกถึงอำนาจบารมีวาสนากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีด้วยเป็นพระราชินีนั่งบนบัลลังก์ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายแสงสว่างบังเกิด จิตใจที่อ่อนโยนเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตานะครับผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้ท่านกราบไหว้สายยานองค์เทพดวงชะตาของท่านจะเปิด ท่านจะได้ค้นพบได้ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจนท่านได้เป็นที่หนึ่ง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินปีศาจหมู่มารเข้ามาก้ำกายตัวท่าน ท่านจงวิ่งหนีไปสุดกำลัง นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านได้มีเกณฑ์ได้ตัดสินใจดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับเลือกให้ถูกเลือกสิ่งที่ใช่ เลือกสิ่งที่คิดว่านะครับถูกต้องที่สุดแล้ว แต่อะไรบางอย่างมันตัดสินใจได้ยากเหลือเกินในโชคชะตา แล้วผมแสงสว่างส่องมาจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา จะมีคนคอยประจบประแจงเขาเรียกว่าเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจไปท่านเป็นพิเศษนะอยากได้อะไรจากท่านหรือเปล่าแล้วถ้าให้ได้ก็จะให้นะเพราะว่าเป็นคนตกตำแหน่งมีเมตตานะไปไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงอยากได้อะไรหรอ ครับผมท่านจะได้ตกตำแหน่งนะครับได้รับโอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งมนจันทราไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงมากระสมนัตติดกับดักมนเสน่ห์ก็คนมันสวยคนมันหล่อ ให้ทำไงได้กลิ่นเสน่ห์เมตตามหานิยมมันเข้ามาเลยเพียงแค่เดินผ่านตัดหน้า นะผมหอมเหลือเกิน นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเตรียมตัวเฮลั่นข่าววิวาข่าวมงคลล่ะจะเป็นยังไงข่าววิวาข่าวมงคลมีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับผมจะแต่งงานตอนนี้มันไม่ใช่ง่ายนะแต่ว่าให้ท่านเดินอ้อมเอาก็ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งชะตาชีวิตถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมาเศรษฐีท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายช่วงชะตาช่วงนี้จะมีขาวหมวย นะครับสวย ผมเข้ามาในโชคชะตานะครับหนุ่มหล่อลักษณะสีสีน้ำเงินเราจะเข้ามาในโชคชะตาตกตำแหน่งมูนไลท์นะครับผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากระสมนั้นนะครับผมช่วงชะตาช่วงนี้ต้องทำตัวเซ็กซี่นิดหนึ่งเย้ายวนนิดหนึ่งไม่ได้เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นนะแต่ให้ทำตัวลักษณะแบบนั้นจะได้ดวงดีดวงเฮงดวงปังเกี่ยวกับเรื่องความรัก นับสีสันก็เกี่ยวสัมพันธ์ ครับผมโชคชะตาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาท่านที่ยังนะครับต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเงินทองบารมีวาสนาจะเลื่อนขั้นบำเหน็จบำนาญสิ่งต่างๆก็จะมีโอกาสทองที่จะได้เลื่อนขั้นก้าวข้ามขั้นข้ามตำแหน่งตกตำแหน่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ก็ไล่ลำกันละพอมีมีโอกาสทองปุ๊บมันจะมีความสุขเลยครับใครมีโอกาสทองแล้วมีความทุกข์บ้างนะผมอย่าไม่มีนะนะผมโชคลาภม้าประยองเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรับปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการเปลี่ยนแปลงการจัดแจงทำตามแบบแผนนะผมท่านจะได้ระยะเวลาอันการใกล้ นะครับดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐี นะผมปัญหาต่างๆเกิดความตึงเครียดนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาเจ็บปวดรวดร้าวและยืนหยัดต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหเหนื่อยมามากแล้ว พอแล้วครับท่านพอแล้วเราไม่ต้องเหนื่อยเยอะวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีสิ่งที่ท่านต้องทำ นะวงล้อแห่งวัฏจักรก็เหมือนกับการจัดบ้านจัดฮวงจุ้ยจัดแต่งตัวนะครับร่างกายของท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลรักษาให้ดี นะผมท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชคแสงสว่างส่องแสงลงมาสู่ตัวท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตหารคู่เกิดความแช่มชื่นเกิดความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินครับเงินทองจะมีข้าวกินมีข้าวใช้นะผมมีขนมหวานให้ท่านกินช้อปปิ้งสนุกสนานมีรถใหม่ป้ายแดงมีบ้านมีรถมีแฟนสวยมีแฟนหล่อมีกิ๊กเยอะ นะผมจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่นะผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกรวยอย่างเดียวแต่งงานอย่างเดียวสวยอย่างเดียวกิ๊กหล่ออย่างเดียวนะผมนะครับรุ่งโรจน์ประสมเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคไฮเปอร์เพนเกิดขึ้นในโชคชะตาไปไหนใครรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างแล้วไง ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนจันนาจันทามนมหาเสน่ห์อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาแบบนี้รวยเลยรวย มีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาดสายนะผมท่านจะได้นับเงินนับทองนะผมมีความสุขกับสิ่งที่ท่านต้องการนะบางทีบางครั้งบางคราวมันก็พูดว่ามันคือกิเลสมันคือปัญหาต่างๆนะแต่ว่าปัญหาต่างๆมันก็ทำให้ท่านผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี นะเพราะฉะนั้นจงมองข้ามแต่พลังบวกนะมองข้ามสิ่งไม่ดีออกไปแบบรับพลังบวกเข้าไปนะผมพลังบวกเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะผมข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตามีช่วงชะตาที่ผ่านพ้นเรื่องเจ้ากรรมนายเวรไปแล้ว นะผมแต่ว่ามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาขอทำนายว่า โชคชะตาต่อแต่นี้ไปดวงของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทางด้านเรื่องความรักก็จะได้มีความสุข นะผมจัดแจงทำด้านเรื่องความรักจะเจอคนที่ถูกใจถูกอกถูกใจ นะครับผมได้ปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิดนะผมจะได้มีครอบครัวแต่งงาน นะครับรุ่งโรจน์ประสมเร็จนะครับเงินทองไหลมาเทมาขับรถ ใหม่ป้ายแดง Ferrari Lamborghini นะครับผมรวยรวยรวยตอนแต่นี้ไปนะครับผมรับทรัพย์รวยโชคนะครับผมขอให้ท่านรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวยตอนนี้ไปถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ให้ทิปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ